สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกันกับผมพายุเขยภูไทเขาวงอีกเช่นเคยครับ วันนี้เรามาดูควายน้อยนะครับ ความน่ารักของควายน้อยสิบกว่ามือครับพี่น้องลงเล่นน้ำมุดน้ำเบิ้งเบิ้ง หัดมุดน้ำหัดลอยน้ำแล้วครับพี่น้อง นี่คือสัญชาตญาณนะครับ สัญชาตญาณก็คือ สามารถเฮ็ดเองได้โดยที่บ่มีผู้ฝึกผู้หัดให้คือคนนะครับ แต่คนนี่ก็ต้องได้ฝึกได้หัดก่อนนะครับ แต่ว่าสัตว์คือสัญชาตญาณของเขา เขาจะ ทำเอาเองเป็นเลย เป็นเองนะครับ นี่เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง ตอนนี้ก็ ประมาณเก้าโมงนะครับเฮาก็สิเอาเข้าห่มนอนเว้นได้พี่น้องบัดทีนี้ นอนเว้นอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ก็กำลังมุดน้ำเล่นน้ำอยู่นะครับ พี่น้องเอาส่งบรรยากาศนะครับ ส่งบรรยากาศความอบอุ่นของฝูงควายที่โคกหนองนาสวนฐานันดรครับ วันนี้เรามาดูเจ้าทองเอกนะครับ ลอยน้ำมุดน้ำเป็นไรเด้อพี่น้องพูน พูน น้ำเข้าดังเนี่ยนั่น <laughs> นี่เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยเราก็เอาเข้าห่มครับ เจ้าทองเอก พูนหูสั้นช่องลอง ลอยไปลอยมาระวังอย่างเดียวคือเชือกเนาะ เชือกแม่เพิ่น ซุ่มเอื้อยซุ่ม อ้ายเพิ่นสิของคอ นะครับ นะครับ ขอระวังนะครับขอระวังหนึ่ง ก็คือของเชือกนะครับสองก็คือถือกนอนทับ ตายจังซี่ขอระวังของ ควายน้อยแรกเกิดเนาะพี่น้องเนาะให้ระวังไว้แน่นะครับ เบิ่งครับความน่ารักของเขา ทองเอก ยิงแขว เบิ่งพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะ นะไปแล้ว ก็ไปเฟื่อแม่ลอยไปนำแม่ นี่แหละเห็นบ่พี่น้องสัญชาตญาณของเขา ลอยน้ำเป็นเลย มุดก็เป็นพุ่น <laughs> มุดแน่น้ำเขาดังแน่นะเนาะพี่น้องเนาะ เอาภาพบรรยากาศส่งให้พี่น้องเบิ่ง ผู้ใดบ่เคยเห็นควายน้อยมุดน้ำลอยน้ำกะ ส่งให้เบิ่งมื้อนี้นะครับ พี่น้องให้เบิ่งนำกันสู่คู่สู่คน นะครับผม พุ่นซุ่มอ้ายเพิ่น อ้ายเด้นั่น อ้ายเพิ่นน่ะ นั่นกำลังมุดอยู่น่ะอ้ายลูกตัวนี้ลูกดอกคูณเนาะ เอาพี่น้องส่งภาพบรรยากาศของควายน้อยเล่นน้ำนะครับควายน้อยเล่นน้ำเบิ่งไปนำกัน นะครับเบิ่ง มันก็สิหาก็สิฝึกไปนี่ละพี่น้องเลิกแน่มุดแน่เขาดังแน่ นะเบิ่งเบิ่ง นะ นะนั่นละพี่น้อง สัญชาตญาณของสัตว์เนาะพี่น้องเนาะ เอาภาพนี้ก็ เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ครับความน่ารักความอบอุ่นของสัตว์เลี้ยงในสวนของเราส่งมอบให้พี่น้องได้เบิ่งซุมื้อคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องมื้อนี้ผมพายุเขยผู้ไทเขาวงเอาไว้ซ้ำนี้มื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับขอบคุณสำหรับการรับชมการกดไลค์กด ซับสไครบ์นะครับคอมเมนต์มาพูดคุยทักทายกันเนี่ยนะครับผมเอามื้อนี้ไว้ซ้ำนี้ผมพายุเขยผู้ไทนะครับโคกหนองนาสวนธานันดรมื้อนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีครับ